เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ท่านกำลังอยู่กับรายการสาวน้อยท่องโลกนะคะพอดแคสต์ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขความสำเร็จ ค้นพบตัวตนของเราที่แท้จริงทั้งโลกภายในแล้วก็ภายนอกของเรากันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาชวนคุยกับหนังสือเรื่องนะคะรุ่งอรุณแห่งการเปลี่ยนแปลงของคุณรวิศ หาญอุตสาหะ โดยส่วนตัวนะคะดิฉันจะชอบ ฟังพอดแคสต์ของคุณรวิศ หาญอุตสาหะนะคะซึ่งปัจจุบันนะคะท่านเป็น CEO ของบริษัทศรีจันทร์สหโอสถนะคะแล้วก็ เป็น CEO ของ Mission to the Moon Media นะคะ คือนอกเหนือจากเวลาทำงานนะคะเวลาว่างๆของคุณรวิศเนี่ยเขาก็จะชอบทำพอดแคสต์เขียนหนังสือแล้วก็วิ่งคล้ายๆกับตัวดิฉันเองนะคะแล้วก็นอกจากนี้เขาก็ยังเป็นคนชอบสะสมหนังสือนะคะแล้วก็ชอบ อะไรเกี่ยวกับรถยนต์ค่ะความฝันอย่างหนึ่งของเขาก็คืออยากช่วยเปลี่ยนแปลงประเทศไทยโดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาแล้วก็ในเรื่องของความเหลื่อมล้ำค่ะ แล้วก็คิดว่าพอเกษียณอายุได้แล้วเนี่ยค่ะก็ตั้งใจจะเปลี่ยนอาชีพเป็นนักเขียนเต็มตัวนะคะแล้วก็อยากเป็นอาจารย์สอนหนังสือด้วยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วโดยส่วนตัวนะคะดิฉันก็ รู้สึก เรียกว่าชอบแล้วก็ผลงานของคุณรวิศเนี่ยในหนังสือเล่มนี้นะคะก็เป็นผลงานการเขียนเล่มที่10แล้วค่ะซึ่งอยากบอกว่าการเขียน หนังสือของเขาเนี่ยนะคะ ดิฉันก็ติดตามทุกเล่มอะค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่า เขาค่อยๆพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นนะคะและบางครั้งอะค่ะหนังสือแต่ละเล่มอะดิฉันมองว่าถ้าหากเราอ่านในช่วงเวลาต่างๆกันความรู้สึกของเราก็จะต่างกัน อย่างเช่นดิฉันมาอ่านตอนนี้นะคะต่างจากความรู้สึกเมื่อ3ปีที่แล้วมากเลยค่ะเพราะมันอาจจะเกิดความเข้าใจอาจจะตกผลึกจากประสบการณ์ต่างๆของเราแล้วเนี่ยค่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกความรู้สึกที่มีต่อตัวหนังสือเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วสิ่งสำคัญนะคะ หนังสือเล่มนี้ค่ะเป็นหนังสือที่เขียนในช่วงที่มีเหตุการณ์โควิดเนี่ยระบาดเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่เกิดโควิดเกิดขึ้นแรกๆดังนั้นนะคะในช่วงนั้นเนี่ย คนก็สำหรับคนที่ทำธุรกิจเนี่ยก็จะหวาดกลัวแล้วก็จะมีความรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่เราไม่เคยพบมาก่อนนะคะแล้วก็เกิดคำถามมากมายแล้วสิ่งหนึ่งนะคะที่ผู้เขียนเขา เริ่มกลับมาถามตัวเองว่า เราจะสามารถเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับโลกของเราไปทางไหนเราจะเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับสังคมของเราไปทางไหน เราจะเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับการทำงานของเราไปทางไหนเราจะเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับตัวของเราเองอย่างไรแล้วสุดท้ายก็คือเราเริ่มลงมือที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองแล้วหรือยังซึ่งในหนังสือเล่มนี้ค่ะก็มีลักษณะการเขียนเป็นตอนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราจะ หาคำตอบในส่วนต่างๆนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยค่ะมันก็จะ มีนะคะ ส่วนที่ดิฉันเนี่ยประทับใจอยู่ ในบางตอนบางบทนะคะโดยเฉพาะในการเริ่มต้นหนังสือที่เขาพูดถึงในเรื่องของการแปรงฟันนะคะคุณผู้ฟังนะคะ ซึ่งหลายครั้งอะค่ะเขาบอกว่าผู้เขียนนะคะบอกว่าได้รับคำถามจากน้องๆว่างานบางอย่างเนี่ยมันไม่สนุกเอาซะเลย แล้วเราก็ต้องทนทำไปอย่างนั้นนะคะมันเหมือนตื่นเช้าขึ้นมาแปรงฟันเลยพี่ ซึ่งอันนี้เขาได้รับคำถามมาจริงๆผู้เขียนก็บอกว่านะคะ ถ้าหากเขาดูว่าคนคนนั้นอยู่ในโหมดที่พร้อมจะรับฟังเขาก็มักจะตอบว่านะคะรู้ไหมว่าการแปรงฟันที่ดีอ่ะแถมการใช้ไหมขัดฟันเนี่ย ต่างจากการแปรงฟันแบบปกติการแปรงฟันแบบห่วยๆหรือไม่แปรงฟันเลยอย่างไร วันสองวันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนักหรอกแต่เมื่อเวลา20ปีผ่านไปอ่ะ การแปรงฟันแบบที่ว่าจะสร้างคุณภาพชีวิตเนี่ยแต่ละแบบเนี่ยมันจะสร้างคุณภาพชีวิตที่แตกต่างกันมากมายเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะงานบางชนิดที่เราทำก็เหมือนกับการแปรงฟัน วันสองวันเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกแต่ผ่านไปนานๆมันจะส่งผลอย่างมากทีเดียวอันนี้ดิฉันก็มาเปรียบเทียบกับตัวเองนะคะว่า ตั้งแต่เปิดทำกิจการมาซึ่งก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรอาจจะเหมือนเพิ่งเริ่มทำธุรกิจมาเป็นของตัวเองเนี่ยก็เข้าปีที่9แล้วเนี่ยนะคะผ่านโควิดมา3ปี4ปีเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะคะเราก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นในแง่ของจิตใจนะคะแล้วรวมทั้งความแข็งแกร่งในการที่จะอยู่ในโลกของธุรกิจดังนั้นนะคะ ถ้าเรา เรียกว่าความสำเร็จของเราเนี่ยถ้าเรา ต้องการจะเป็นคนที่เก่งที่สุดเนี่ยเราต้องทำในสิ่งที่คนอื่นเนี่ยปฏิเสธที่จะทำ เหมือนการแปรงฟันนะคะวันนี้ถ้าหากเราตั้งใจแปรงฟันให้ดีอะค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะพลังของสิ่งเล็กๆที่เราเลือกทำทุกวันเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนไม่มีความหมายในวันนั้นนะคะแต่เมื่อรวมกันเป็นร้อยๆวันแล้วเนี่ย มันมักจะมีความหมายเสมอค่ะเหมือนอย่างที่ตัวดิฉันเองเนี่ยค่ะก็ทำพอดแคสต์มาตอนนี้ก็ เป็นตอนที่34แล้วนะคะคืออ่านหนังสือมา34เล่มให้คุยกับคุณผู้ฟังเนี่ยดิฉันก็คิดว่าตัวเองอะค่ะ ก็แตกต่างจากวันแรกที่เริ่มต้นนะคะ ไม่ใช่ 34 ค่ะ ตอนนี้เป็นตอนที่ 36 แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ดิฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆพัฒนาตัวตนเราไปทีละเล็กทีละน้อย และอีกตอนหนึ่งนะคะที่ ดิฉันประทับใจก็คือเรื่องของสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ ที่เขาได้กล่าวถึงพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ที่พูดไว้ในพอดแคสต์ของพี่ตุ้มว่า เมื่อสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงมาถึงเนี่ยบางคนอาจจะสร้างกำแพงแต่บางคนเนี่ยอาจจะสร้างกังหันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเขาก็เล่าถึงชีวิตในวัยเด็กของผู้เขียนนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงที่เขาเห็นเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องตอนเด็กๆเนี่ยค่ะ ที่เขาเห็นว่าเราสามารถสูบบุหรี่บนเครื่องบินได้มาดูวันนี้ เรานึกไม่ออกเลยว่าบนเครื่องบินเนี่ยสูบบุหรี่ไปได้ยังไงนะคะ หรือว่าเดี๋ยวนี้สนามบินบางทียังไม่มีห้องสูบบุหรี่เลยเพราะฉะนั้นนะคะ บางทีอะค่ะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะ ผ่านบางสิ่งบางอย่างฉะนั้นนะคะลักษณะของโลกปัจจุบันเนี่ยที่มีความเปลี่ยนแปลงสูงเนี่ยอยากบอกว่า มันเกิดจากความผันผวนความไม่แน่ไม่นอนความซับซ้อนแล้วก็ความคลุมเครือค่ะดังนั้นในโลกแบบปัจจุบันในการวางแผนอะไรยาวๆดูจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากนะคะซึ่งผู้เขียนเขาก็บอกไว้นะคะ เราอาจจะทำได้แค่วางทิศทางคร่าวๆแล้วค่อยๆทำไปเรียนรู้ไปค่ะบางทีทำไปสิ่งที่ทำนั้นก็ไม่เหมือนกับความตั้งใจเดิมในตอนแรกก็เป็นได้เพราะฉะนั้นนะคะ เขาได้ยกตัวอย่างนะคะว่าธุรกิจหลายอย่างที่เราเห็นในตอนนี้ระหว่างทางมันก็ไม่ได้มีหน้าตาแบบนี้เลยซึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจเนี่ยก็มีดังต่อไปนี้ค่ะที่ดิฉันเองก็อ่านแล้วก็มีกำลังใจนะคะตัวอย่างแรกค่ะก็คือ Samsung ค่ะที่ก่อตั้งในปีคศ1938ค่ะแล้วช่วงเวลาในปีคศ1950ถึง1960นะคะ ก็ Samsung ก็ได้ทดสอบโมเดลธุรกิจหลายอย่างตั้งแต่ขายผ้าไปยันปลาแห้งก็มีค่ะแต่ว่าเข้าสู่ตลาดอิเล็กทรอนิกส์อย่างจริงจังโดยการออกทีวีขาวดำเนี่ยในปีคศ1970เท่านั้นเองนะคะจนในปัจจุบันเนี่ยซัมซุงมีมูลค่าบริษัทถึง 490,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าบริษัทโตโยต้าค่ะ แล้วก็เป็นผู้นำในตลาดอิเล็กทรอนิกส์หลายอย่างอย่างเช่นสมาร์ทโฟนแล้วก็ทีวีเป็นต้นนะคะ ซึ่งต้องขอบอกว่า พอเราได้ทราบเนี่ยค่ะดิฉันก็ไปอ่านในเรื่องราวของบริษัทซัมซุงเนี่ยเขาถือว่าเป็นเหมือนราชวงศ์เขาเปรียบเทียบนะคะว่าบริษัทซัมซุงเนี่ยเป็นเหมือนราชวงศ์สำหรับของคนเกาหลีเลยค่ะเพราะทุกบ้านเนี่ยจะต้องมีเครื่อง สินค้าจะต้องมีสินค้าของซัมซุงอย่างน้อยหนึ่งอย่างในบ้านค่ะนะคะอันนี้ก็คือ เรื่องของตัวอย่างของบริษัทซัมซุงค่ะตัวอย่างที่2ที่ผู้เขียนยกมาก็คือ Apple ค่ะก่อตั้งในปีคศ1976ค่ะเริ่มต้นจากการขายเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนค่ะแล้วก็อยู่ในธุรกิจที่ค่อนข้าง niche หมายถึง ธุรกิจเฉพาะค่ะ จนกระทั่งการเปิดตัวของ iPod ในปี 2001 แล้วก็ iPhone ในอีก 5 ปีต่อมาค่ะ ซึ่งทั้ง iPod แล้วก็ iPhone เนี่ยเปลี่ยนรูปแบบของธุรกิจเพลงแล้วก็โทรศัพท์มือถือค่ะ ปัจจุบันเนี่ยค่ะ iPhone คือสินค้าที่ขายดีที่สุดของ Apple แล้วก็บริษัท Apple เนี่ยค่ะเป็นบริษัทแรกของโลกค่ะที่มีมูลค่าทะลุ 2 ล้านล้านเหรียญสหรัฐค่ะ หรือเกือบๆ 4 เท่าของ GDP ประเทศไทยเลยนะคะ โอ้โห คุณผู้ฟังคะมันขนาดไหนเนี่ยนะคะ แล้วก็ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ นอกจาก Apple นอกจาก Samsung แล้วเนี่ยนะคะ ก็มี YouTube ค่ะ ตอนที่เริ่มต้นในปี 2005 นั้น YouTube เริ่มจากความตั้งใจที่จะเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอเพื่อนัดเดทค่ะ ก็คือเป็นวิดีโอ dating ในช่วงแรกๆ ไม่ค่อยมีคนมาใช้งานค่ะ จนต้องไปโพสต์ให้สุภาพสตรีมาอัปโหลดในวิดีโอโดยมีค่าอัปโหลดเนี่ย 20 เหรียญค่ะ แต่ก็ไม่มีใครสนใจค่ะในตอนนั้นค่ะ ในที่สุด YouTube ก็เลยตัดสินใจให้ใครอัปโหลดวิดีโออะไรก็ได้ค่ะ ภายในปีเดียวเท่านั้นค่ะคุณผู้ฟังก็ถูก Google เนี่ยซื้อไปด้วยมูลค่า 1,650 ล้านเหรียญสหรัฐ และปัจจุบันนะคะมีผู้ใช้งาน YouTube มากถึง 2,000 ล้านคนต่อวันเลยค่ะนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ดีมากๆนะคะ แล้วตัวอย่างต่อไปก็คือของ Shopify ค่ะ ซึ่งก่อตั้งในปีคศ 2004 ค่ะ แรกเริ่มเดิมทีนั้นก็เป็นร้านขายสโนว์บอร์ดชื่อ Snow Devil ค่ะ แต่เจ้าของร้านเนี่ยต้องการให้ลูกค้าเนี่ยมีประสบการณ์ออนไลน์ด้วย ก็เลยเริ่ม online shopping ขึ้นมาค่ะ และในปีคศ 2006 ค่ะ แพลตฟอร์ม e-commerce ของ Shopify เนี่ยก็เกิดขึ้นค่ะ ปัจจุบันเนี่ย Shopify ได้มีมูลค่ามากถึง 151,000 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ดีค่ะ ตัวอย่างแบบนี้มีมากมายค่ะ อย่างเช่นโนเกียค่ะ เริ่มต้นด้วยการขายรองเท้าบูทดิฉันก็เพิ่งทราบค่ะ Nintendo นะคะก็เป็นบริษัทที่ขายไพ่มาก่อนค่ะ หรือ Twitter แรกเริ่มเดิมทีความตั้งใจก็คือการทำแพลตฟอร์มพอดแคสต์ค่ะ หรืออย่างถ้าเป็นบริษัทคนไทยอย่าง RS Group นะคะก็เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ ปัจจุบันรายได้จากการขายสินค้าของ RS เนี่ยแซงหน้าธุรกิจเพลงแล้วก็มีเดียไปไกลแล้วค่ะ คือโดยส่วนตัวนะคะผู้เขียนเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เร็วขึ้นกว่าสมัยก่อนอีกมากค่ะ หลายธุรกิจเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเรื่อยๆค่ะเพื่อหาโอกาสหรือเพื่อความอยู่รอดค่ะ แต่อย่างไรก็ดีคำว่าโฟกัสกับอะไรบางอย่างก็ยังคงใช้ได้ดีเหมือนเดิมค่ะแต่โลกยุคนี้การโฟกัสแค่งานที่เราทำอยู่อาจจะไม่เพียงพอนะคะอาจจะต้องโฟกัสหาโอกาสที่อาจเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะดังนั้นนะคะเขาสรุปไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงก็คือการพัฒนาค่ะแล้วก็การสร้างความยอดเยี่ยมก็คือการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะจริงๆแล้วค่ะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะนำมาซึ่งสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ค่ะ แล้วนอกจากนี้ค่ะบทที่ดิฉันประทับใจอีกอันนึงก็คือในเรื่องของความยืดหยุ่นทางด้านความคิดค่ะซึ่ง จริงๆนะคะ นักจิตบำบัดชื่อแคทเธอรีนสมิธนะคะ ผู้เขียนหนังสือ Everything Isn't Terrible บอกว่าความสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่กับความไม่แน่นอนโดยไม่สติแตกไปก่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามากในช่วงเวลาแบบนี้ก็หมายถึงในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์ต่างๆนะคะ ดังนั้นนะคะขั้นแรกเราต้องรับรู้ถึงอาการของความวิตกกังวลก่อนค่ะ เธอบอกว่ามันเป็นเรื่องของความธรรมดามากค่ะ ที่เมื่อเราวิตกกังวลและเครียดเนี่ยสมองของเราเนี่ยจะพยายามแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดค่ะ สิ่งที่เราต้องยอมรับก็คือในเวลานี้ที่ไม่แน่นอนเช่นนี้เราไม่มีทางแก้ปัญหาทุกอย่างได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้เราก็จะสามารถอยู่กับความวิตกกังวลได้ค่ะ แล้วก็การยอมรับในความวิตกกังวล การอยู่กับความไม่สบายใจที่เป็นเรื่องชั่วคราวนี้ได้จะทำให้เรามีจิตใจที่สงบค่ะ ขั้นที่2ค่ะก็คือการฝึกทักษะ นอกจากที่เราจะยอมรับแล้วเราต้องฝึกทักษะค่ะ ซึ่งทักษะที่สำคัญมากในยามที่ความไม่แน่นอนถาโถมเข้ามารอบด้านก็คือ การยืดหยุ่นทางความคิดค่ะ ซึ่งประกอบด้วยองค์ประกอบสำคัญ2อย่างก็คือความสามารถในการเปลี่ยนมุมมองหรือวิธีคิดต่อปัญหาค่ะ แล้วก็ความสามารถในการทิ้งวิธีการแก้ปัญหาที่ใช้งานไม่ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถฝึกให้เรามีการยืดหยุ่นทางความคิดมากขึ้นได้ โดยคำถาม2คำถามนี้ค่ะ คือตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่แล้วก็ผลของมันเป็นอย่างไรบ้างนะ ดังนั้นนะคะ การเปลี่ยนวิธีการ หรือการถอยออกมานะคะ มันอาจจะช่วยให้เราใช้แก้ปัญหานะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องทำอย่างยิ่งในช่วงที่เกิดวิกฤตค่ะ แล้วก็ท่ามกลางคำถามมากมายว่าเราจะทำอะไรดีในความไม่แน่นอนเนี้ย ลองถามตัวเองนะคะว่าเรานะคะมีความยืดหยุ่นเพียงพอแล้วหรือยังนะคะ ที่สำคัญนะคะ มีสิ่งหนึ่งที่ไอน์สไตน์เคยพูดไว้ว่า การวิกลจริตก็หมายถึงการทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆโดยคาดหวังให้ผลลัพธ์ออกมาแตกต่างกันค่ะ อันนี้อยากบอกเลยนะคะ ได้ใจมากเลยค่ะในบทนี้นะคะ แล้วก็ ในหนังสือเล่มนี้ค่ะจริงๆเขาก็พูดถึงหลายสิ่งหลายอย่าง อย่างเช่นการทำงานแบบ ครอบครัวนะคะ จริงๆต้องบอกว่าการทำงานเป็นทีมเดียวกันเนี่ยไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันค่ะ เพราะว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ยนะคะ หมายถึงนะคะ การที่เราต้องการผลงานที่ดีเยี่ยมทุกทีมทุกตำแหน่งจะต้องใส่คนที่ดีที่สุดสำหรับเราณเวลานั้นให้ได้ค่ะ แล้วก็หมายถึงการฝึกซ้อมเพื่อเอาชนะค่ะ แล้วก็ เข้าใจว่าความพยายามอย่างเดียวไม่พอค่ะ เราต้องมีเขา เรียกว่า การที่เราต้อง สามารถที่จะทำคะแนนให้ได้ด้วยเวลาเราเล่นกีฬานะคะ นอกจากนี้ในทีมกีฬาที่ดีผู้เล่นต้องเล่นได้ยอดเยี่ยมในทุกตำแหน่งค่ะ แล้วเมื่อผู้เล่นเล่นได้ยอดเยี่ยมแล้วความเชื่อใจกันและกันก็จะตามมา ซึ่งเป็นพื้นฐานของทีมชั้นยอดค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ ถ้าเราเป็นหัวหน้าค่ะ เราก็ต้องถามว่าวันนี้เราทำหน้าที่ผู้จัดการทีมที่ดีแล้วยัง ถ้าเราเป็นลูกทีมเราก็ต้องถามว่าวันนี้เราเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดณจุดที่เราอยู่ แล้วก็สถานที่ที่อยู่แล้วหรือยังค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าทุกคนเดินหน้าไปด้วยกัน ความสำเร็จมันก็จะมาเองค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอีกบทหนึ่งนะคะ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ที่เขาพูดถึงเรื่องของนิสัยเล็กๆที่จะเปลี่ยนชีวิตก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การมีหนังสือติดตัวอยู่เสมอ การจดทุกอย่างที่คิดออกค่ะ หรือการฝืนใจทำเรื่องเล็กๆทุกวันค่ะ แล้วก็ การ เปิดประตูให้คนอื่นจะเป็นนิสัยค่ะ แล้วก็พยายามโดนแดดตอนเช้าตรู่เนี่ย การอาบแดดตอน 6:30 นนะคะ เป็นเวลา 10 นาทีค่ะ จะช่วยทำให้วันนั้นเป็นวันที่ดีค่ะ ซึ่งวันนี้ดิฉันเนี่ยตอนเช้ามีประชุมออนไลน์ <laughs> ก็เลยไม่ได้ไป กำลังคิดว่าจะไปในตอนเย็นนี้นะคะ หรือว่าการนั่งสมาธิ 3 นาทีค่ะ ถ้านั่ง 10 นาทีรู้สึกนานไปก็แค่ 3 นาทีพอค่ะ เราก็จะพบว่าจิตใจของเราสงบขึ้น หรือการดื่มน้ำทุกชั่วโมงอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาบอกว่าความสำเร็จก็คือผลรวมของพยายามเล็กๆ ความพยายามเล็กๆ วันแล้ววันเล่านั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นหนังสือที่ดีมากๆ ซึ่งดิฉันคิดว่าหนังสือยังมีขายอยู่นะคะ คุณผู้ฟังก็สามารถไปหาซื้อมาอ่านได้ค่ะ รุ่งอรุณแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยคุณรวิศ หาญอุตสาหะค่ะ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็เราก็จะนำเนื้อหาสาระดีๆมาฝากนะคะ คุณผู้ฟังอีกในโอกาสต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ